สวัสดีครับเดี๋ยวนะช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ อัดช้านะอัดช้ามากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัวแต่เล่นเกมการ์ดใหม่ตัว P อยู่นะฮะก็ แถมไม่สบายต่างหากนะเสียงเสริงเริ่มไปแล้วนะครับกับ Marvel Snap นั่นเอง ซึ่งสัปดาห์นี้เรายังไม่ใช้กุญแจนะครับเราจะไปเริ่มใช้อาทิตย์หน้าเนาะเพราะว่าสัปดาห์นี้น่าจะ ได้แน่หนึ่งอันแล้วแน่ๆแล้วก็น่าจะไป <coughs> ทำ quest จนได้อีกหนึ่งกุญแจนะครับ ก็ น่าจะได้4กุญแจพอดีอาทิตย์หน้านะครับ โอเควันนี้ก็ใช้โทเค็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะ เดือนนี้เกลือจริงๆนะ บอกเลยแบบเดือนที่ไม่ชอบเลยนะฮะ เพราะว่าที่คุณพ่อสะสมไว้นี่หายไปตาหมดเลยเนาะ ก็จะเป็น Anti Venom นะครับ หรือว่าถ้าเรียกแบบ ภาษาอังกฤษ Anti Venom นะฮะ ถ้าเรียกแบบ UK ก็ Anti Venom นะฮะ ก็ เปิดตัวนะครับ เซตการ์ด ที่อยู่บน top deck ของเราให้กลายเป็นพลังศูนย์แล้วก็ cost ศูนย์นั่นเอง มันเป็น <coughs> จริงๆนั้นเป็นการ์ดถ้าไม่ได้ทำคลิปนะ อาจจะไม่เปิดนะครับ แต่ว่า ว่าทำคลิปไง แล้วก็เราได้การ์ดครบแล้วเราก็ต้องเปิดซะหน่อยใช่ไหม ซึ่ง deck ที่เตรียมไว้ให้มันนะคุณพ่อเตรียมไว้แค่หนึ่ง deck ถ้วนๆเลยนะแบบ ไม่รู้จะใส่อะไรกับให้มันดีเลยเพราะว่า มันเป็นแบบเนี้ย คุณพ่อเลยเตรียม ongoing ไว้ให้มันนะฮะ ก็จะเป็น deck ongoing ที่ปิดด้วย สเปกตรัมนั่นเองก็ ไม่รู้ว่ามันจะ work ขนาดไหนนะ เพราะว่าทำไมถึงใส่เป็น ongoing ใช่ไหมเพราะว่าเราใส่ Luke Cage มาในนี้ มันเลยไปเล่น ongoing ได้หรือถ้าไม่ใส่ Luke Cage มันก็จะมีอีกที่นึงก็คือใส่เป็น Shadow King มันก็จะมา buff พลังคืนให้ตอนจบ turn ได้ ก็ เป็น deck ongoing Spectrum Iron Man Crow พวกนี้เหมือนเดิมลดพลังมาตรงข้าม แล้วก็ buff พลังให้ตัวเองประมาณนี้ละกัน โอเคก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะ work ไหมหรืออะไรยังไงนะฮะป่ะ ลองเล่นดู ก็ คิดว่า work หรือเปล่า คิดว่า work แหละ ก็มันจะเสกหนึ่งตัวเนาะเราจะมีเป็ดมาช่วยดู top deck ได้ว่าตัวที่มันจะเสกจะเป็นอะไร ก็จะมีวิธี turn ที่จะเล่นได้ก็จะมีแค่ turn ที่4หรือที่5นะเพราะ turn ที่6ก็หมดประโยชน์แล้วนั่นเองนะฮะ ถ้ามันขึ้นมา turn หลังก็ค่อนข้างแย่ อย่างเช่นตอนนี้เป็นต้นนะ นี่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะ โอ้ก้อนหิน ได้เป็น Luke Cage Iron Man Iron Man 00ไม่มีสิไม่มีจริงสินะ Echo Ant-Man เหมือนกัน เดินซ้ายเราน่าจะ ไม่สนใจเขาเนาะ ปล่อยซ้ายเข้าไป มาเธอร์ คุณแม่ <coughs> Venom มา เสกอะไรก็คุ้ม มั้งเขามีลูกเคจขึ้นแล้วนี่ คอสโมก็ขึ้นแล้ว เสกอะไรก็จะคุ้มหมด สวป อ๋อโอเค ไม่แย่ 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 อ่ะ โอ้ เดทเหรอ เล่นกับเดทอ่ะ เดทกาแล็กตัส น่าจะเดทกาแล็กตัส เดทกาแล็กตัส เดทรอยเยอร์ ฮะ ทำ quest เหรอ <coughs> สงสัยจะทำ quest เพราะว่าไม่น่ามี bot ตอนนี้นะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าถึงจะ re-rank ตอนนี้เขาน่าจะทำ quest นะ ก็ได้โชว์การ์ดไปนิดนึงนะฮะ showcase เป็นตา showcase การ์ดไปเฉยนะฮะ ไป โอเค quest ผ่านไป1 quest นะ Venom นี่คุณพ่อเปิดทีเดียว สมุดมาทีเดียวเปิดให้ครบ โอ้รูปกาแล็กตัส เป็ดมา โอเค <coughs> เป็ดมาดามเว็บคอสโม เป็ดนี่ก็หลังๆมารู้สึกว่าจะได้เล่นบ่อยขึ้น จาก deck ongoing นะ ไอ้ยา โอ้ยา อ๋อ แต่ว่าเขาไม่ได้เล่น deck ทำลายนี่ นี่มาจาก โอเค อลิเชม มาดามเว็บ โมโก คอสโมเราก็จะ เลื่อนไปได้ทั่วทิศทุกทางในการเล่นนะ แล้วก็ลงเป็นลูกเคจก็ได้ หรือจะลงเป็น โอเคลูกเคจ <laughs> โอเคก็นั่นเขาก็น่าจะลงซ้ายนะเพราะมันได้เดอะลาฟทั้งคู่ เดอะลาฟหรือเดอะลาฟโอเคเดอะลาฟ อู้สควอต เขาลืมหรือเปล่าว่าเราลงว่าเราเลื่อนได้ อือฮึ อืม เอาอะไรออกเลยดี เอาเป็ดออกไปแล้วกัน โอ้เป็นโคฮะ แท็กมาสเตอร์ข้างไร้สาระนะ เพราะว่าไม่มีตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใน deck คืออะไรไม่มีนะ Silver Sable top deck เราเป็นโคล อู้ท็อกซิน อือฮึ อืม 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 อ่าฮะ มันก็ไม่ได้อยู่ดี ต้องเอาหมาออก แล้วก็ลงเป็นนี่ ก็ลงเป็นนี่ไม่ได้ อ่า อืม Replace Auto Locate each turn โอ้ย ทำไมยากจัง ยากจัง ไม่เป็นไร แพ้ก็ช่างมัน แพ้ก็ช่าง ขอดูหน่อย โอ้ ลืมไปว่ามีมิด Marvel อืม เย่ 6 จี้6 จี้ของเขาได้ ลุงอโพของเราได้อะไรของเราได้ <sighs> ใน deck นี้นะ deck อื่นได้นี่ไม่ว่าได้เป็น deck ตัวนี้ deck นี้มันไม่ได้ใหญ่มันใช้ buff กับ debuff คู่แข่งเอา สเปกตรัม แอนแมนมาดำไปแล้ว บวกจี้ โอเค มาดัม แล้วอู้ยา สวยสวยสดงดงามอร่ามแท้และตะลึง อ่ะลูกเขตไปดีกว่า ปัดโต๊ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไหลไปไกลขนาดนั้นเดี๋ยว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  เดี๋ยวไหลไกลเกิน turn ที่5แล้ว turn นี้แล้วอาจจะต้องลงเป็นโคล กลาง ซ้ายแล้วลากไปกลางแล้วก็ลงเป็นสเปกตรัมปิด น่าจะคุ้มสุด เขาใช้ นี่เขาไปแล้วต้องลงบังคับลงซ้ายอย่างเดียว ถ้าอย่างนี้ก็ลงเป็นไอรอนแมนไปเลยแล้วก็ลงปิดด้วยสเปกตรัมก็น่าจะจบ เซรา ซ้ายเขามี3แค่ตัวเดียวเขาเล่น deck โอ้ มาตอนนี้เนาะ แล้วหมามาตัวต่อไปเจริญชัย เขาไม่น่ามีตัวมาโดดกลางได้อยู่แล้ว เขาลง3ตัว โอเค ไม่โอเค โอเคไม่โอเคละ ลืมไปว่ามีไอ้สิ่งที่เรียกว่าเล็กกาเดียงอยู่เล็กกาเลียง ลืมเล็กกาเลียงไปเลย เก่งจัดขึ้นมือมาตอนนี้ ก็สรุปแล้วได้เล่น Anti Venom หนึ่งตา อะไรครับเนี่ย ถ้าใครดูอยู่แล้วยังไม่มี quest ไม่ใช่สิยังไม่มีกิลนะมาเข้ากิลคุณพ่อได้นะครับ คุณพ่อก็เปิดรับอยู่นะฮะ เพราะว่า มี role คนนะมีเข้าเข้าออกออกนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ช่วยกันทำ quest เนาะทำ quest เสร็จแล้วก็อยู่ต่อนะ ถ้าแบบใครไม่ได้ทำ quest ก็จะมีเด้งๆนะฮะ มาต่อ ขอดูหน่อยดี มันก็โอเคนะ Anti Venom ตาเมื่อกี้เราประมาทเกินไปไม่คิดว่าเขาจะมี Red Guardian ด้วยแหละ ลูกเคจกับตันไอออนแมนโอ้โหละซ้าย Deep Space แต่ละพื้นที่ ที่สบายใจในแต่ละตัว โอ้โห ลงได้เลย4 5 6เนี่ย turn 3 4 5 6ไอออนแมน แคป แคปโคร แคปไอออนแมนสเปกตรัม โอ้ ongoing เหมือนกันแน่นอน เป็ดแน่นอน ongoing ongoing 100% เราโดนดึง เราโดนดึง เราโดนยิงไม่ใช่โดนดึง โดนยิงไอรอนแมนเอ้ยเรายิงกัปตันเนาะ เศร้าใจยิ่งนัก ตานี้ ยากจัง ยากจังเลย อาร์เมอร์ สัตว์ จริงๆน่าลงเป็ดซ้ายนะ แสดงว่าเขามีสเปกตรัมแน่นอน เขาลงสเปกตรัมแน่ยังไงก็ไม่คุ้ม โอเค มาอีกสัก ตาหนึ่งอีกสักตาหนึ่ง เด็กมันคุณพ่อยังหาเด็กที่แบบ อาจจะมีเด็กอื่นในอนาคตที่แบบอาจจะเข้ากับมันแต่ตอนเนี้ยเป็นยังไงมันก็ต้องใส่ไม่ Shadow King ก็ต้องใส่ลุกอะเพราะว่า ดูมันเป็นอย่างเงี้ยสภาพมันเป็นแบบเนี้ยแล้ว ทำยังไงได้นะ อ่ะเป็ดมา หรือเมตานี้มันจะเล่นไม่ได้แล้วกับเด็กโครงแบบนี้ แต่ก็ฝั่งตรงข้ามก็โอเคนะก็อาจจะไปใส่ ไอ้ Punisher เพิ่มก็ไม่ได้แย่เนาะ สเปกตรัม อ่ะยอมแพ้เฉย แสดงว่าก็ต้องลงตรงกลางสินะ โอเคมาอีกสักตาหนึ่งมาอีกสักตาหนึ่งดูดิ เด็กมันจะโอ้ฝนตก มันจะไม่เข้ากับเราขนาดนั้นเลยเหรอ เด็กมันจะไม่เข้ากันเลยขนาดนั้นจริงๆหรือ ว้าวฝนตกแล้ว ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมนะแต่แรงนะดู โอเค เป็ดมาอีก อ่าฮะ แบสตัน โอ้อะไรเนี่ยสเปกตรัมขึ้นมือสองอีกแล้วเหรอ แคป โอเคเจอกับเด็กทำลาย อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ มาดามเว็บ แล้วอย่างนี้คอสโมไม่มานะ คอสโมไม่มา เชื่อเขาเลย ใบต่อไปเป็นกัปตันศูนย์ก็ไม่แย่ โอ้ยปาดหายหมด เกินไป 8อ่ะลองดูแล้วกันสุดท้ายไม่รู้ยังไงละ อ๋อ no โอเค โอ้โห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  เกือบนะฮะก็ ประมาณนี้เนาะ Anti Venom ก็ดีไหมก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า must have must มีนะ ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถึงแม้ stack พลังของมันเองอ่ะผมว่าคือว่ามัน stack พลังมันโอเคนะกับ47อ่ะมันไม่ได้แย่นะ46 45นะแต่ว่า มันต้องเล่น combo มากเกินไปมันต้องมีพึ่งการ์ดบนบอร์ดมากเกินไปนั่นเองนะฮะข้อเสียของมันเนาะก็ น่าจะมีประมาณนี้เนาะ เรามาเปิดกล่องทอง เล่นๆกันดีกว่านะฮะมาลองดูเนาะ มี 1,000 พอดี น่าจะเปิดได้ น่าจะเปิดได้นิดหน่อยนะ ป่าวูเวอรีน วูเวอรีนนี้ก็ใช้โทเค็นซื้อมานะครับค่อนข้างคุ้มเนาะ ได้ตั้ง3ไม่โทเค็นใช้ทองเนาะ ได้มา 3,000 โทเค็นนะฮะ10 กับ 10 ก็นะยังไงก็น่าจะเกินอยู่แล้ววันนี้ นะเกินละ ได้กุญแจอีกดอกหนึ่งละ อีกอย่างหนึ่งวันนี้ข้างตู้คุณพ่อคิดว่าข้างตู้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะข้างตู้เป็นซูเปอร์เจแอนกับเกวนนะคุณพ่อคิดว่าเฉยๆมากเลยกับข้างตู้ คือแบบสัปดาห์นี้ข้ามได้ก็ข้ามนะไปรอเปิดอาทิตย์หน้าได้นะ คุณพ่อไม่ค่อยถูกใจสัปดาห์นี้เท่าไหร่ อู้หลังทอง ว้าว เหมือนพ่อไม่ค่อยถูกใจสัปดาห์นี้แบบมันธรรมดาการ์ดสปอตไลท์ก็ธรรมดาหลังการ์ดก็ไม่ใช่หลังการ์ดสิข้างตู้ก็ไม่ได้ว้าวนะ ไม่ใช่ตัวที่ must have แบบเล่นในทุกสายอะไรพวกนี้เนาะ โอเค อ่าฮะ ว้า ก็เกลือแหละ <laughs> ได้ฉายาก็น่าจะเกลืออยู่แล้ว แล้วก็ได้กุญแจหนึ่งดอกแน่ๆแล้วก็เดี๋ยวไว้ไปเปิดตอนเย็นให้เครดิตมันรีก็จะได้ไปเปิดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะกับ Anti Venom หรือ Anti Venom นะครับ ไว้ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าก็จะมี 2 คลิปเนาะทั้ง Spotlight Season Pass กับ Spotlight กับ Season Pass เนาะก็เป็น Asgardian แล้วนะ อาทิตย์หน้าจะเป็นแก๊ง Asgardian มา แล้วนั่นเองก็ไว้ติดตามชมแล้วกันวันนี้คุณพ่อไม่ค่อยสบายพูดได้ไม่ค่อยเยอะเนาะก็ ไปแล้วนะฮะรักษาสุขภาพด้วยนะวันนี้สวัสดีครับ